ถุงลางยูงอนาลัยมุยไม่ได้ทำจากพลาสติก ใช้กี่อันก็ไม่ทำร้ายโลก ไม่ต้องห่วงเต่าทะเลหรอกนะ คนยังเข้าใจผิดเยอะเลยนะคะ รวมไปถึงดาราซีรีส์วายคนหนึ่งแล้วกัน อักษรย่อ อ่ะ ไม่ย่อดีกว่า เดี๋ยวโดน เขาก็อ้างว่าที่เขาไม่ใส่ถุงลางยุงอนาลัยมุยเนี่ย เพราะว่าเขากลัวเปลืองพลาสติก แล้วเต่าทะเลล่ะ เออ เขาเป็นห่วง แต่ความจริงแล้วนะคะ ถุงลางยุงอนาลัยมุยเนี่ยทำมาจากน้ำยางธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ทำจากพลาสติก ย่อยสลายได้ ใช้กี่อันก็ไม่ทำร้ายโลก เล็ดยุดไปเลย กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ออกแคมเปญรณรงค์เปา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 ว่าให้สวมถุงลางยุงอนาลัยมุยตอนเล็ดยุด ป้องกันโรคติดต่อทางเลศผู้สำลันพุน โรค เอช ไอ วี ซิฟิลิส แต่กลับมีดาราซีรีส์วายนะคะ ไม่ยอมสวมถุงลางยุง อ้างว่าเปลืองพลาสติก ซึ่งผิดค่ะ โอ้ยน้ำลายฟง ถุงลางยุงอนาลัยมุยที่เราใส่กันทุกวันนี้นะคะ ไม่ใช่พลาสติกค่ะ แต่ว่าเป็นวัสดุที่ซับซ้อน ยืดหยุ่นกว่านั้นมาก เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการป้องกันชีวิต ทั้งในเรื่องของโรค การตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์อีกด้วย ถุงลางยุงอนาลัยมุยนะคะ ส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยผลิตจากน้ำยางธรรมชาติ หรือว่าลาเท็กซ์ค่ะ ได้จากยางพารา ไม่ใช่พลาสติกเหมือนถุงใส่ของ หรือว่าฟิล์มห่ออาหาร น้ำยางธรรมชาตินะคะ มีความยืดหยุ่นสูงมาก ยืดได้หลายเท่าตัวโดยไม่ขาด ทำให้เหมาะที่สุดสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ต้องแนบชิดผิวหนัง และต้องแน่นหนา แบบไม่มีช่องโหว่ สำหรับผู้ที่แพ้น้ำยางนะคะ ก็มีทางเลือกอื่นเหมือนกันค่ะ เช่น ถุงลางยุงแบบโพลียูรีเทนอ่าหรือโพลีไอโซพรีนนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวัสดุสังเคราะห์นะคะ แต่ก็ยังไม่ใช่พลาสติกทั่วไปแบบถุงหูหิ้ว อย่างที่หลายคนเข้าใจผิดกัน กระบวนการผลิตถุงลางยูงอนาลัยมุย ไม่ใช่แค่เอายางนะคะ ไปเทใส่พิมพ์ แล้วอบแค่นั้น แต่ว่ามันผ่านกระบวนการมาตรฐานแบบโรงงานหลายอย่าง ทั้งการฆ่าเชื้อเอยไรเอย แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพ เช่นการเป่าลมนะคะ เพื่อดูว่ามันมีรูรั่วไหม แถมยังมีการใส่สารซอลูซิลูนอ่าแล้วก็บรรจุซองสุญญากาศอย่างดีเลย ทั้งหมดนี้นะคะ เกิดขึ้นในห้องปลอดเชื้อภายใต้ระบบควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด เพราะเพียงรอยรั่วเล็กๆนิดเดียว ก็อาจจะหมายถึงความเสี่ยงใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งครรภ์หรือชีวิตคนเกี่ยวกับการติดโรคเลือดพุ่นสำหรับพุนเลยก็ว่าได้ ถุงลางยุงอนาลัยมุยนะคะ ยังช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้อย่างถูกวิธีอย่างเช่น ไม่ใช้ซ้ำนะคะ เออ ใครใช้แล้วงกใช้ซ้ำอันนี้ไม่ได้ อ่ะ แล้วก็ไม่ควรเก็บถุงลางยุงนะคะ ไว้ในที่ร้อน อย่างเช่นกระเป๋าสตางค์ก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวประสิทธิภาพมันจะเสื่อมลงนะคะ ควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนเล็ดยึดกันนะคะ และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ